ละปลาแดงแดงแดงเป็นแผ่นละเหมือนเชิญแฟนให้ชิมริมรอ รอยยิ้มเหมือนน้ำพึ่งเธอคงไม่ใช่วายพบแต่ก่อนรถลงมามองแต่ที่แตงใจระวางขายเป็นตับเจ้าของก็น่ารักได้รอยยิ้มเจ้า ชาเจ้าชู้ปาตุรินคงไม่ได้ซื้อแต่กินแต่อยากจะจีบเจ้าของเลยแกล้งถามและเรื่องความในในคนได้น้องสองใบน้องจะขายไหมน้อง เคยคุยอยู่กับแม่ค้าเนื้อเจ้าของแต่งมาตั้งค่าคอยน้องไม่รู้จาละไว้ขาองค์ในมือของหนุ่มนั้นอยู่ไม้พอแม่ค้าแถวนี้ก็คงจะมีเจ้าของลาก่อนละน้องโอ้แม่แม่ข้าวตายตั้งแต่วันนั้นเราคงจะผ่านไปมาอันเราไม่เคยมองหน้าแม่ค้าคนไหนก็เมื่อรอยยิ้มแล้วก็ไม่ยิ้มหัวใจเพราะแต่งข้าวตายเจ้าของ มี
สรุปแล้วเขามีแฟนแล้วใช่ไหม
มีผัวแล้วครับผม
กินแห้วไป สมน้ำหน้า
โอ้ย ทดสอบกันครับผมรอบนี้
รอบรอบ
พักหายใจหายคอกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะฮะยาไปของเราสองคนจ้า
โอเคนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้เดิมที่ติดตั้งเครื่องเสียงมาแล้วนะครับเป็นดอกโมทั้งหมดเลยนะครับปรากฏว่าเบสอมอยู่ในรถนะครับแรงแต่แรงแต่ในรถนะครับ ออกไปนอกรถนี่เสียงเบสไม่ไปไม่ไกลเลยครับแล้วก็เสียงกลางก็เช่นเดียวกันนะครับ แสบหูมากนะครับแต่ฟังดังอยู่แค่รอบๆรถนะครับไปไกลหน่อยโอ้โหนะครับไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องเลยครับคันนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนะครับวันนี้ติดตั้งใหม่ทั้งหมดทั้งสายสัญญาณตั้งอะไรแล้วแต่นะครับใหม่หมดนะครับนับหนึ่งกันใหม่นะครับคันนี้เป็นชุด12นิ้ว GTX นะครับ รถนั้นเป็น dmax กระบะแคป เสร็จเรียบร้อยนะครับงานติดตั้งเนียบสุดๆเลย ทีนี้ไม่ใช้ตู้สำเร็จนะครับเพราะตู้สำเร็จนั้นโอ้โห อย่าให้เล่านะครับ ไม่ work นะครับฉะนั้นตู้ต้องตีเองนะครับถึงจะได้เสียงที่ดี ก็นี่เป็นงานติดตั้งนะครับเรียบร้อยเนียบมากๆเลย นะครับวันนี้ก็มีทั้งหมด10กว่าคันนะครับจน ก็ติดตั้งค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้คิวจองค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเลยสงกรานต์แล้วก็ไปยาวไปถึงปีใหม่แล้วก็ ข้ามไปอีกถึงอีกเป็นปีหน้าเลยนะครับคิวจองกันเข้ามาหนาแน่นมากทุกวันเลยนะครับ สนใจเครื่องเสียงคุณภาพสำนักนี้นะครับมีให้คุณแบบเข้มข้นแน่นอน ครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม